อันนี้ อืม แบบนี้ลูกแบบนี้อืม ถ้าตรงปลายอย่างเงี้ย อืม อืม ไม่ยากไม่ยากอืม ถูไปถูมากลับไปกลับมา อืม กาลมาจ้ากิงกา กาลมาจ้ากิงกา อันนาอันนาแปรงฟันมาจ้ากิงกา กามาจ้ากิงกา โอเคโอเคใช้ได้ โอเคนะ โอเคครับ เก้า